ครับครับครับอยากได้กุ้งวะติกุ้งกับปลาหมึกอ๋อโอเคโอ้ยังยังละสองโลโอเคโอเคเดี๋ยวซื้อไปให้ครับแม่ครับครับครับ ฮะเอาอย่างอีกบ่ล่ะเอาอย่างอีกบ่ โอ้โอ้โอ้ แล้วแต่ลูกไผ่ของไงซื้อให้แม่นบ่ โอ้ได้ได้ครับผม <laughs> โอ้ยมักหลายเนาะโอ้มักหลายลูกไผ่ของไง <laughs> อยากกินนำลูกไผ่ของไงบ่ <laughs> เขาเราเราย่องว่าเจ้าของไง <laughs> เออเออ
โอ้
อ๋อ
ยแม่ก็ได้เนาะ
เออแล้วแต่เจ้าสิซื้อหยังให้ซั่นว่า
โอ้ย โอ้
เออ
แม่อยากกินหยังเหรอแม่
<laughs>
โอ้โอเคลูกซื้อให้
อ๋อเออเออ
อยากได้ปลากรอบสามรสบัดดี
มักหลาย เอออยากได้ประกอบสามรสพร้อมเออเออเออ
อันอยากได้อยากได้อีหยังก่อน
กุ้งกุ้งกับปลาหมึกเขา <laughs>
โอ้ โอเคแม่โอเคโอเค
โอ้
ลูกซื้อให้
แล้วแต่ลูกไผ่ของไงสิซื้อให้ซั่นว่า <laughs> อยากซื้อหยังซื้อมาเลยซั่นว่า <laughs>
โอ้ ย ยากกว่าที่ว่าดีใจเนาะซื้อให้ซื้อให้ซื้อให้
เออเออเออเอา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 แค่นี้ละเอาแค่นี้ละเอาเอาฮะโอ้ลูกไผ่ของไงโอ้โหจ้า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 
โอ้ ย หัวใจเลยเนาะไปเถอะวะ
<laughs> เอาฟังเองฟังเองฟังเอง นั่น <laughs> ลูกไผ่ของไงจ้าจ้าจ้า
โอ้ยแม่อะไรที่มาเบาถึงใจลูกเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เถอะไปเขาไปซื้อของให้ย่าเถอะ
ไปที่ละไป
ไป
<laughs>